อ่าทริปนี้สำหรับพี่ๆที่ชื่นชอบ อ่าในงานของไม้ไผ่เนาะ ไม้ไผ่นี้ถ้าพี่ๆเขาที่ว่าอ่าไม่ชอบเล่มลำลำไม่โตมากเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะ อ่าไม่ค่อยสูงมากเท่าไหร่เวลาพี่ๆเขาทำรั้วอย่างเงี้ยนะ ทำรั้วทำปลูกใกล้ๆบ้านอย่างเงี้ยอ่าเพราะว่าเวลาเราตัดทีหนึ่งมันจะไม่ไม่ค่อยล้มอะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่าทำเป็นซุ้มอย่างเงี้ย อ่าเป็นอุโมงค์ไม้ไผ่อะไรประมาณเนี้ยผมก็แนะนำไผ่ตัวนี้เนาะไผ่ตัวนี้เขาเรียกว่าไผ่เป็นไผ่ไผ่เลี้ยงอย่างเงี้ยนะ ไม่ใช่ไอ้ไผ่เนี่ยนะไผ่ไผ่เลี้ยงเบาอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าไผ่ตัวนี้หลักๆ คือเขาจะเน้นเน้นกินหน่อมากกว่านะ เน้นหน่อเอาหน่อมาทำนู่นทำนี่อย่างเงี้ยครับผมหน่อเขาจะเยอะหน่อยอย่างเงี้ยกกกหนึ่งนี่มีประมาณยี่สิบกว่าหน่อได้นะครับเนี่ยกอแค่นี้นะอันนี้ผมปลูกมาอยู่ที่ประมาณเข้าปีที่ น่าน่าจะเป็นปีที่สี่แล้วครับเนี่ยไปไปไปเนี่ยนะ ครับปีที่สี่เนาะผมก็หักหักหักหน่อไปด้วยนะ หักหน่อเพราะว่าที่บ้านก็ต้มหน่อขายไปด้วยอย่างเงี้ยเราผมจะไม่เอาไว้เยอะเอาไว้ไอ้อันนี้จะมีมันจะมีหน่อหน่อใหม่เขาออกมาเนี่ย เห็นไหมครับ หน่อหน่อหน่อมันจะเยอะครับ นี่นะ กกหนึ่งนี่มีไม่ต่ำกว่ายี่ยี่สิบหน่อครับเนี่ย กอนี่นะถ้าพี่เขาจะขายลำก็ได้ส่วนลำมันราคาจะไม่แพงนะ ลำกอไผ่เลี้ยงเนี่ยอ่าลำหนึ่งห้าบาทสิบบาทเนาะที่ที่เขาซื้อขายกันนะครับ อ่าไผ่ตัวนี้มันก็แขนงก็ไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่ครับเราเราคอยตัดคอยแต่งเขาอย่างเงี้ยเราจะขยายพันธุ์ขายก็ได้อย่างเงี้ยเนาะ เพราะว่าไผ่ตัวเนี้ยไร่หนึ่งนี่ผมจะใส่อยู่ที่ที่ผมปลูกของผมอยู่ที่ใส่อยู่ร้อยหกสิบต้นนะครับเนี่ย ถามว่าได้เยอะไหมก็ไม่เยอะนะ คือไร่กอหนึ่งเนี่ยถ้าเราทำให้ลำเขาโตๆหน่อยมันก็ขายได้สิบบาทอยู่นะครับ ลำหนึ่งเงี้ยนะให้เขาในนี้สิบบาทได้หมายถึงว่าพี่ๆเขามาตัดเองนะ เราต้องใส่ปุ๋ยใส่อะไรให้เขาบ้างบางคนปลูกไม่ใส่ปุ๋ยไม่ใส่อะไรเลยลำเขาก็จะเล็กๆเนาะ อ่านอเขาลำอันนี้ลำลำลำที่เขาเขาแก่แล้วเนี่ยอันนี้พร้อมที่จะตัดปีหน้าหกก็ตัดลำประมาณสองนิ้วเนาะประมาณนี้ครับเนี่ย อันนี้เป็นขวดสปอนเซอร์เนาะ นะครับขวดหนึ่งก็อยู่ประมาณนี้แหละครับเนี่ย ที่พี่เขาเขาถ่ายดูเนาะลำพอๆกันนั่นแหละครับ ลำมันจะไม่ถึงสามนิ้วนะนิ้วกว่าถึงสองนิ้วกว่าอย่างเงี้ย พี่ๆเขาบางคนก็เอาไปทำเป็นพวกไอ้ค้ำถั่วไอ้ค้างถั่วมั้ง ค้างถั่วค้างแตงอย่างเงี้ย ทำเป็นจันทันก็พอได้เฟอร์นิเจอร์อะไรก็พอได้นะ อ่าสำหรับไผ่ที่ว่าปลูกใกล้ๆบ้านปลูกประดับอะไรเนี่ยได้อยู่ครับผม อ่าไผ่ตัวนี้มันความสูงก็อยู่ที่ประมาณสักหกเมตรถึงแปดเมตรนะครับประมาณนี้แหละ อ่าส่วนส่วนมากแล้วนะครับเนี่ย กิ่งเขาก็อยู่อยู่ตรงด้านบนเนาะถ้าเราปลูกเราอย่าปลูกห่างนะถ้าเราปลูกห่างๆปลูกเป็นกอเดียวอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยดีครับ ปลูกไผ่เล่นนั่นนอกจากว่านี่ผมเอาเอาชำใช้ร่มเนาะถ้าพี่ๆเขาทำแบบที่ว่าจะเอาปลูกแบบที่ว่าเป็นพาณิชย์อะเราแนะนำปลูกให้ปลูกไม่ต้องห่างมากเนาะที่ผมปลูกไว้นะเดี๋ยววันหลังเนี่ยผมจะเอารูปที่ที่สวนผมอะผมที่ว่าปลูกปลูกประมาณไหนคือรอมันจะประคองกันขึ้นไป เนี่ยทำแนวรั้วอย่างเงี้ยนะ ทำแนวรั้วทำนั่นทำนี่มันมันก็ช่วยให้เราไอในงานของพี่ๆอ่ะที่ว่าเอาไปทำพวกงานงานไอ้ที่ผมทำอยู่เนาะ ไผ่ตัวนี้จะเอาทำพวกเตียงชายหาดเนาะ เตียงชายหาดเป็นพวกเปไอ้เปเล็กๆอ่ะเก้าอี้นั่งอย่างเงี้ยบางที่ภาคอีสานก็ยังเอาไปทำแคร่กันนะ ทำแคร่นั่งอะไรประมาณนี้ก็ลำเขาก็ตันมันก็พอพอได้นะ นี่ครับผมอันนี้อันนี้ตอที่ผมตัดไปแล้วครับเนี่ย นี่ครับอันนี้นี่ผมผมตัดออกไปแล้วเนาะ อ่าไอ้โคนเขาจะหนาอยู่นิดหนึ่งเนาะมันจะไอ้ไอ้ลำมันจะเล็กกว่าสร้างไผ่นิดหนึ่งเนาะสร้างไผ่ไผ่ลวกดำมันอ่าที่บ้านผมนี่ลำจะโตแล้วก็ใหญ่ด้วย อยู่ที่พี่ๆคนไหนที่อยากจะชื่นชอบที่ว่าอยากจะเอานำไปปลูกอย่างเงี้ยนะ ส่วนก้าของเขาก็อยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบถึงยี่ยี่สิบถึงสามสิบห้าบาทอยู่ในเกณฑ์นี่แหละครับราคานี่แหละที่เขาเพาะขายกันทั่วๆไปเนาะ ส่วนมากจะเพาะขายกันเป็นถุงบ้างแล้วแต่นะแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นพวกกิ่งต่อไอ้ขุดเง่ามากกว่าไม่ไม่ได้เป็นปลูกที่ว่าอ่าเรียกนะไม่ได้เป็น อ่าไม่ได้ตอนกิ่งนะไผ่พวกนี้ครับ ก็ปลูกง่ายอยู่ครับผมอ่าเหมาะที่ว่าพี่ๆเขามีไอเดียอย่างอื่นเนาะลำเขาจะอ่าประมาณสองนิ้วสองนิ้วกว่านะลำไผ่ไผ่พวกนี้นะครับผม โอเคนะครับกับไผ่ ที่บ้านผมเรียกว่าไผ่เลี้ยงอย่างเงี้ยเนาะไผ่เลี้ยงเบาอย่างเงี้ยครับผมครับสวัสดีครับ